สวัสดีจากแคนาดาค่ะทุกคน วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะคะ แต่ก็อยากจะอยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังนะคะ ก็มีมีเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ วันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเช้าของวันวันอาทิตย์นะคะ มาแชร์ให้ฟัง คือเกือบเอาชีวิตไม่รอดอะนะคะ เพราะว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยอยู่เมืองไทยอะเราก็ไม่เคยได้ใช้บริการ รถ ambulance นะคะ นี่เป็นการใช้รถ ambulance ใช้บริการรถ ambulance ที่แคนาดาครั้งแรกนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะใช้ บริการและไม่อยากใช้อีกต่อไปนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์เนาะ ก็อายุคืออายุเราเยอะแล้วว่าห้าสิบห้าแล้วนะคะทีนี้ร่างกายเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแหละ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันเสาร์ตอนกลางคืน คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดเนี่ย สามีเขาก็ชอบเปิดหนังเปิดอ่า อ่า Netflix ให้ดูนะคะ ก็นั่งดูหนังดูอะไรกันปกติเนี่ย ไปทำงานแต่เช้าหกโมงครึ่งเนี่ย ไปทำงานแต่เช้าเนี่ยก็จะตื่นเช้าแล้วก็ ก็ไปทำงานก็จะนอนเร็วนะคะ สี่ทุ่มก็คือนอนแล้ว แต่วันนั้นน่ะนะคะ วันนั้นเป็นวันหยุดวันเสาร์ สามีเขาก็เปิดอ่า Netflix เปิดซีรีส์เปิดหนังให้ดูนะคะ ทีนี้ก็ดูไป มัน มันมันเป็นตอนเนาะก็จะจบก็ก็จะเข้านอนประมาณตีหนึ่งยี่สิบก่อนจะเข้านอนเนี่ย ปกติลุลีจะเป็นคนที่ไม่กินอะไรก่อนจะเข้านอนอยู่แล้ว ทีนี้วันนั้นน่ะสามีเขาก็กินพวก ชิปพวก snack อะนะคะ พวก มันฝรั่งทอดอะไรต่ออะไรเงี้ย มันแต่เป็นเป็นของแคนาดาเป็นเป็น เป็นขนม snack ของแคนาดา แล้วก็กิน วันนั้นก็ดันกินไปเยอะด้วยนะ ช่วงช่วงสี่ห้าสี่โมงห้าโมงเนี่ยก็เราก็กินอาหารไทย กินอะไรต่ออะไรกินอาหารจีนกินอะไรเงี้ย เพราะว่าสามีก็ชอบสั่งอาหารจีนมาวันเสาร์อาทิตย์เงี้ย ก็กินไป มันก็สี่ชั่วสี่โมงห้าโมงก็คือมันคงย่อยแล้วอะนี่เข้านอนตีหนึ่งตีหนึ่งยี่สิบก็กิน snack ไปหนึ่งถ้วยใหญ่ๆ กับน้ำแก้วแก้วหนึ่ง ก็เข้านอน ทีเนี้ยประมาณตีสามหรือตีสี่ไม่รู้นะ สามีก็เข้านอนประมาณตีสามกว่าๆแล้วปวดท้อง คือมันไม่ได้ปวดปกติ เหมือนอาหารมันมันไม่ย่อยอ่ะไม่ใช่มาอาหารเป็นพิษนะ เหมือนอาหารมันไม่ย่อย ปวดท้องมาก ทีนี้ปวดแบบปวดเหมือนจะอ้วกหรือจะถ่ายเราก็ไม่รู้ แล้วคือคือคือหนาวหนาวร้อนร้อนเหมือนร้อนไปทั้งเหมือนหนาวเหมือนร้อนเหมือนหนาวมันร้อนไปทั้งตัวบอกไม่ถูกเลยอ่ะ ก็ลุกขึ้นนั่งมันก็ไม่หาย ก็ทีนี้ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ เราก็ อ้วกไม่ออกอะนะคะก็ก็ถ่าย ก็ไม่ได้ท้องเสียมาก่อนนะแต่ทีนี้ตอนที่ถ่ายออกมาน่ะตอนนั้นน่ะตอนตอนเช้าน่ะ มันถ่ายเหมือนท้องเสีย โอ้โหนะคะก็ถ่ายไปไม่ได้เยอะหรอกเสร็จแล้วทีนี้ ก็วูบไปเลยไม่รู้เรื่องเลยหมดสติไปเลย แล้วทีนี้ สามีก็คงได้ยินอ่าได้ยินคือคือหลังจากไปหาหมอกลับบ้านมาแล้วสามีบอกว่าเธอเธอเธอล้มในห้องน้ำ สลบไปว่าไงนะ ฮะเราสลบไปบอกนานไหมบอกเธอล้มแรงมากลูกลูกชายลูกเลี้ยงที่อยู่ห้องห้องชั้นใต้ดินน่ะเขาก็บอกเขาก็ได้ยินเขาก็ได้ยินเขาก็เลยลุกขึ้นมา สามีเขาก็เลยลุกขึ้นมาก็เห็นเรานอนอยู่นอนสลบอยู่บนพื้นห้องน้ำชั่วโมงครึ่งทุกคน นึกว่าตายไปแล้ว ทีนี้ เขาก็พยายามที่จะเรียกเราอ่ะเขาก็ตัวใหญ่ก็จะอุ้มเขาจะอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะเรียกเราเขาก็เขาไม่อุ้มเราขึ้นมาเขาเรียกเราเราก็ไม่ไม่ตอบรับเขาสักอย่างแต่เรารู้ว่าเขาเรียกเรา มือไม้เราก็ยกไม่ได้รู้เลยแต่แต่ตอบตอบตอบเขาไม่ได้อะไรเขาไม่ได้สักอย่าง เขาก็เลยเรียกอยู่พักหนึ่งไม่ดีแล้วเขาก็เลยเรียก นายวันวันก็คือรถ ambulance มารับ ทีนี้เจ้าหน้าที่รถ ambulance น่ะก็คือก็มาเร็วนะ ก็ได้ยินสามีพูดบอกว่าเขาก็มาเร็วประมาณสิบหรือสิบห้านาทีแหละเขาก็มาเร็วเขาก็มาเลยก็มามา ให้ออกซิเจนเราวัดความดันที่นิ้วอะไรต่ออะไรทำทุกอย่างเรียกเราทุกอย่างยุรียุรียุรีคือได้ยินหมดเลยว่าสามีเรียกรถ ambulance มาภรรยาเราเป็นอะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่เบอร์โทรเท่าไหร่คือคือรู้เรื่องหมดแต่แต่ตอบเขาไม่ได้พูดไม่ได้ยกแขนยกขาไม่ได้ ก็ทีนี้ เจ้าหน้าที่รถ ambulance ก็มาทีเนี้ยก็มามาเรียกอยู่พักหนึ่ง เราก็ ก็ลืมตาเป็นเป็นระยะนะแล้วก็แล้วก็ตอบเขาไม่ได้ยกมือยกไม้ก็ไม่ได้ลืมตาเขาก็พยายามช่วยเราอยู่พักหนึ่ง ก็ พยุงขึ้นมามานั่งบนเก้าอี้ก็ ก็ไม่คือคือนั่งไม่ได้คือปวดท้องอ่ะมันบอกไม่ถูกปวดท้องแขนขาอ่อนแรงอยู่อย่างเงี้ย เสร็จแล้วทีนี้ เขาก็เขาก็บอกว่าโอเคงั้นก็เอาเตียงเข็นรถ ambulance มาหน้าบ้านละ เตียงเข็นเข็นเตียงมาในบ้านเลยเข็นเตียงมาในบ้าน ก็พยุงเรา ฝรั่งฝรั่งผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งก็โอ้มาเต็มบ้านฝรั่งมาเต็มบ้านเลยเจ้าหน้าที่มาเต็มบ้านเลย แล้วก็ทีนี้พอพอเสร็จแล้วนะ เขาก็พยุงเราขึ้นเตียง เราก็รู้เราก็ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนหัวอันไหนท้ายเราก็นอนบอกเขาว่า no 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 เอาจับเรานอนใหม่ออกขึ้นไปนอน ก็เข็นเข้าไปในรถ ambulance เอ๊ะเราก็ว่าเอ๊ะรถ ambulance นี่มันมันแคนาดามันดีขนาดนี้เลยเหรอทำไมมันนิ่งจังเลยมันไปยังไงแบบไหนนี่ที่จริงยังไม่ไปอยู่หน้าบ้านประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง เขาก็ไม่รู้เอาอะไรสออะไรใส่ให้เราเต็มไปหมดเลยระยงระยางเข็มอ่ะเลื่อนบางตรงตรงนี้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 แล้วก็เต็มตัวไปหมด โอ้เราก็บอกว่าอ้าตายตอนที่เราวูบแล้วก็นึกถึงหน้าแม่หน้าลูกที่อยู่เมืองไทยเนาะ ตายเราจะตายหรือเปล่าวะเนี่ยอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะเสร็จปุ๊บเขาก็ไปโรงพยาบาลพาเราไปโรงพยาบาลเราเรามองเรามองไปที่นาฬิกาที่อยู่ในรถ ambulance อะตอนที่ยังไม่ออกไปอะ ดูพอดูปุ๊บเฮ้ยมันตีห้าหกนาที แสดงว่าเราเกิดเรื่องตั้งแต่ตีสามกว่าหรือตีสี่ ประมาณนั้นเขาช่วยเราอยู่พักหนึ่งอ่ะพอไปถึงโรงพยาบาลก็ดูนาฬิกาอีกลืมตาดูนาฬิกาอีกเหมือนมันคือเราเรารู้อะแต่ร่างกายเรามันอ่อนเพลียนั่นแหละ ก็มันหกโมงกว่านี่หว่าอ่ะเข็นเราไปเข็นเราไปแล้วเรายังไม่ได้เจอหมอนะนอนอยู่ข้างๆเป็นเป็นเป็นตึกข้างๆเป็นแถวเลยรถเอ่อเตียงเตียงคนป่วยนอนเป็นแถวเลยรออยู่อย่างนั้นอะ แล้วสามีก็เข้ามาทีเนี้ยก็มานั่งอยู่ข้างๆทุกคนรู้ไหมรอนานมากสามีบอกว่าแปดชั่วโมง เราได้พบหมอหมอตรวจเราตอนเที่ยง ตั้งแต่เกิดเหตุ เที่ยงสิบสองนาที ถามอาการเราอะไรต่ออะไรบอกเราเป็นอะไรยังไงแบบไหนเรากินยา เอ่อเราบอกหมอบอกว่าเราขาดน้ำ สามีบอกว่าเธอกินน้ำเก่งมากเธอเป็นคนที่ตื่นนอนแล้วกินน้ำเลย แล้วก็กินน้ำกันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับเราเราอายุมากแล้วเราก็เป็นอะไรที่แบบไม่เคยเป็นอยู่แคนาดาเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ไม่เคยเป็น ตอนนี้ช่วงโควิดก็เป็นแพนิคอ่ะอันนั้นสามีแบบช่วยแล้วก็เป็นโควิดสองครั้งอ่ะเป็นหอบหืดเงี้ยคืออะไรที่ไม่เคยเป็นที่เมืองไทยมาเป็นอยู่ที่นี่แต่การบริการของที่เนี่ยค่ารักษาพยาบาลอ่ะที่บอกว่ารัฐบาลอ่ะฟรีทุกอย่างเนี่ยดีจริงอะไรจริง แต่การจะได้เจอหมอเนี่ยขอโทษมันไม่เหมือนเมืองไทย กว่าจะได้เจอหมอเนี่ย นานมากทุกอย่างโอเคหมด การบริการทุกสิ่งทุกอย่างมารถ ambulance มารับเราอะไรต่ออะไรเงี้ยก็คือคือบริการดีหมด ทีนี้กว่าจะเจอหมอนี่แหละมันนานมากตรงนี้ถ้าเกิดคนที่เรา เรามานึกนะถ้าใครที่เป็นหนักๆมันไม่ตายก่อนเหรอวะแต่บังเอิญเราเนี่ยไม่ได้เป็นหนักแต่เราสลบไปชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราไม่ได้เป็นหนักเรารู้ตัวเราอะไรแต่พอพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย เราเวียนหัว เวียนหัวตลอดเวียนหัวแบบ เอ่อหมอกับสามีก็ถามบอกว่าตอนที่เธอล้มอ่ะเธอกระแทกอะไรอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่แต่ฉันเวียนหัวฉันเวียนหัวมาก เวียนหัวเวียนหัวแบบ ตลอดเลยอ่ะทีนี้ เราก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าเนี่ยเกือบตาย เกือบขิตแล้วทุกคนเป็นบริการที่ไม่ได้อยากใช้บริการเลยเลยมาแชร์ให้ฟังเนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใช้รถ บริการแอม ambulance เห็นเขารถนู่นนี่นี่มารับอะไรเงี้ยเราก็บอกโอ้คงจะเป็นอาการอ่ะ สำหรับรถ ambulance ที่นี่ เออมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะแต่สำหรับที่นี่มันบริการดีตรงนี้ว่าคือเขาเขาก็มาเร็วมาอะไรอย่างเงี้ยบริการพวกนี้ดีแต่กว่าจะได้พบหมอเนี่ยโห ช้ามาก แล้วทีนี้พอพอเราพอเรารู้เรื่องพอเราเขาเข็นเราไปที่ ไปไปให้หมอวินิจฉัยอะ ทุกคน มันเป็นแบบมันเป็นตึกฉุกเฉินตึกหนึ่งเลยเพื่อเอาไว้รับผู้ป่วยฉุกเฉินรถ ambulance สองข้างตึกก็จะมีแต่เตียงคนป่วยนึกว่ามีเราแค่เตียงสองเตียงเปล่า ของข้างนี้ก็เป็นสิบข้างนี้ก็เป็นสิบสองข้างโอ้โหเป็นสิบยี่สิบบอกตายแล้วเราเพิ่งคือประสบการณ์ครั้งแรก ประสบการณ์ที่ไม่อยากใช้บริการรถ ambulance นี่แหละค่ะเลยมาแชร์ให้ฟังว่า อยู่แคนาดาเป็นคนแคนาดาตอนนี้เป็น Canadian แล้วบริการพยาบาลน่ะฟรีแต่เราซื้อเอ่อหมอไปตรวจมาหมอสั่งยาอะไรเงี้ยก็คือฟรีหมดอะไรต่ออะไรแต่กว่าจะได้พบหมอเนี่ยยากมากนะคะอันนี้มาแชร์ให้ฟัง การรักษาพยาบาลฟรีในแคนาดาอะไรต่ออะไรเงี้ยดีอะไรก็จริงแต่แต่แต่จะพบหมอง่ายๆไม่ได้ <laughs> หลังจากอาทิตย์หนึ่งที่ล้มในห้องน้ำ ก็ ก็เวียนหัวทุกเช้า สามีก็เลยโทรไปหาด็อกเตอร์ family อ่าก็ไปตรวจทีนี้ไปตรวจก็บอกว่า เป็นเบาหวานไหมไม่ได้เป็นความดันครอบครัวเป็นไหมก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเบาหวานเอ้ยไม่ได้เป็นเบาหวานความดันสูงความดันต่ำก็ไม่ได้เป็นเกิดจากอะไรบอกร่างกายขาดอะไรบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทีนี้ หมอเขาก็เลยให้ให้เหมือนซองอ่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นผงผงอะเอามาไว้ ชงน้ำกินเหมือนน้ำเกลือแร่แต่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ดีมากทุกคน ตื่นมาแบบเวียนหัวอยู่หนึ่งอาทิตย์ดื่มน้ำพวกเนี้ย เออดีขึ้นไม่เวียนหัวไปทำงานได้ลางานหนึ่งวันคือวันจันทร์หลังจากนั้นมาก็ไปหาหมอวันจันทร์อะตอนเย็นนั่นแหละ หลังจากเลิกงานแล้วก็หมอก็ให้มาแล้วก็เราก็กินอยู่หนึ่งอาทิตย์เออดีทำให้อาการเวียนหัวอาการเออเขาบอกว่าสมองหรือตรงนี้ของเราเนี่ยสมองเนี่ยบางที มันเวียนหัวก็เกิดจากที่อ่าอาจจะอ่าขาดน้ำขาดอะไรเงี้ยไม่ไม่ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้กินตรงนี้มาแล้วก็ดีแล้วก็หมอก็บอกว่า ไอ อาจจะให้ไปส่องลำไส้ตรงเนี้ยเพราะว่าเราปวดตรงนี้ใช่ไหมคะทีนี้ลำไส้เนี่ยนะมันก็เราก็ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรนะ เราอาจเกิดจากอาการที่ว่าหนึ่ง เราอาจจะอายุมากแล้วแล้วก็ร่างกายเราก็ปรับเนื้อปรับตัวกับสภาพอากาศของของต่างประเทศเรื่องอาหารเรื่องสภาพอากาศอะไรเงี้ยแต่ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยตื่นเช้ามาเราจะกินเราจะดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะแล้วก็ กาแฟก็คือไม่ได้ดื่มเยอะดื่มวันละแก้ว แล้วก็ อาหารเช้าซีเรียลนมอะไรเงี้ยกลางวันก็ ทำงานกลับมาก็มากินข้าว เลิกงานกลับมาสามโมงก็กินข้าว แล้วก็ก็กินข้าว ก็คือเราก็ เราหมอก็บอกว่าสั่งห้ามไม่ให้กินอาหาร ทอดเยอะ เนี่ยนะคะ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใช้บริการรถ ambulance ซึ่งไม่อยากจะต้องการใช้เลยนะคะ ก็เลยมาแชร์ให้ฟังนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตาม ช่องเล็กๆของ Yuree ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ